สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ฝ้ายก็ขอเอาใจ beginner บ้างนะคะ สลับกันไปเนาะก็วันนี้มาพูดถึง สิบ กริยานะคะ ที่เราถูกใช้กันบ่อยๆเลยนะในภาษาอังกฤษนะคะ เรียกได้ว่าถ้าคำเหล่านี้เนี่ยเรานึกไม่ออกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกันเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาลองดูว่าคำเหล่านี้ติดปากเราอยู่กันบ้างมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เราสามารถสร้างประโยคโดยใช้คำศัพท์ สิบ คำนี้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับคำที่หนึ่งนะคะก็คือคำว่าตื่นนอนค่ะอ่าลองคิดสิคะว่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า get up นะคะ get up ถ้าเราพูดถึงเป็นกิจวัตรนะคะก็ใช้คำว่า get up ได้เลย เช่น I get up at six o'clock. I get up at six o'clock. ปกติฉันตื่นนอนตอนหกโมง แต่ถ้าเกิดฝ้ายจะพูดถึงเมื่อเช้านี้ฝ้ายตื่นเจ็ดโมง แปลว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตแล้วใช่ไหมคะ ฝ้ายก็จะใช้คำว่า got up. I got up at seven o'clock today. I got up at seven o'clock today. วันนี้ฉันตื่นนอนตอนเจ็ดโมง ส่วนเวลาการทำเป็นคำถามนะคะ ถ้าเป็นเรื่องปกติกิจวัตรก็แน่นอนต้องใช้คำว่า do มาช่วยนะคะ ถามเขาค่ะ ปกติคุณตื่นนอนตอนกี่โมง What time do you get up? What time do you get up? คำว่า do ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าทำค่ะ แต่เป็นกริยาช่วยนะคะ เป็นการช่วยบ่งบอกให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเราถามเรื่องปกติกิจวัตรประจำวันของเขาว่าตื่นกี่โมง แต่ถ้าเกิดเราจะถามเรื่องในเมื่อเช้านี้นะคะ เมื่อเช้านี้ว่าเขาตื่นนอนกี่โมง เปลี่ยนคำว่า do เป็นคำว่า did ค่ะ แต่ใช้คำว่า get up เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะได้ว่า What time did you get up today? What time did you get up today? วันนี้คุณตื่นนอนกี่โมงคะ สังเกตดีๆคำว่า did มี did แล้วไม่ต้อง got up แล้วค่ะ เป็น get up อีกทีหนึ่งนะ What time did you get up today? คำที่สองค่ะก็คือคำว่า say ที่แปลว่าพูดนะ ถ้าจะถามว่า เอ๊ะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ เป็นอดีตอีกแล้วนะคะ อะไรที่คุณพูดในอดีตเมื่อกี้นะคะ What did you say? What did you say? Say เป็นช่องหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดจะพูดบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าในอดีตก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า said said ฉันบอกว่าฉันตื่นสายค่ะวันนี้ I said I got up late today. I said I got up late today. คำที่สามค่ะเป็นคำว่า make ซึ่ง make แบบนี้นะคะ เป็นการทำอะไรบางอย่างให้ได้ผลลัพธ์ให้ได้ผลงานขึ้นมา เช่นทำแซนด์วิช ทำซุป ทำของเล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นการสร้างสรรค์ผลงาน เพราะฉะนั้นถ้าฝ้ายใช้เป็นกิจวัตรบอกว่า ฉันทำแซนด์วิชให้เขาหนึ่งชิ้นทุกๆวัน I make a sandwich for him every day. I make a sandwich for him every day. ฉันทำแซนด์วิชหนึ่งชิ้นให้เขาทุกวัน แต่ถ้าเกิดทำเป็นอดีตค่ะ ฉันทำเค้กนี้มาให้คุณนะ เราทำไปแล้วในอดีตใช่ไหมคะ ต้องใช้ช่องสองของคำว่า make นั่นก็คือ made. I made this cake for you. I made this cake for you. ฉันทำเค้กอันนี้มาให้กับคุณค่ะ คำที่สี่ค่ะคือคำว่า go ง่ายใช่ไหม go แปลว่าไปนะคะ เวลาใช้คำนี้ต้อง go to สถานที่ ลองมาใส่ประโยคในกิจวัตรประจำวันค่ะ ฉันไปยิมทุกๆวันเสาร์ค่ะ I go to the gym every Saturday. I go to the gym every Saturday. แต่ถ้าบอกว่าเมื่อวานฉันไปห้างมา ต้องใช้คำว่า went go ช่องหนึ่ง went ช่องสองอดีตค่ะ went to สถานที่ I went to the mall yesterday. I went to the mall yesterday. เมื่อวานฉันไปห้างมา คำที่ห้าค่ะคือคำว่า want แปลว่าต้องการหรือว่าอยากได้นะคะ เช่นป้าบอกว่าฉันต้องการมือถือใหม่ก็ I want a new phone. I want a new phone. แต่ถ้าต้องการการกระทำค่ะต้องเป็น want to ทำด้วยกริยาอีกตัวหนึ่งนะคะ เช่น I want to go to the market. I want to go to the market. ฉันอยากจะไปตลาด ไม่ต้องการค่ะใช้คำว่า I don't want. I don't want it. ฉันไม่ต้องการมัน I don't want a new car. ฉันไม่ต้องการรถคันใหม่ คำที่หกค่ะคือคำว่า buy ฉันต้องการซื้อเสื้อตัวนี้ I want to buy this shirt. I want to buy this shirt. ถ้าเกิดใช้เป็นรูปอดีตบ้างค่ะ ซื้ออะไรบางอย่างมาแล้วในอดีตนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า bought ฉันซื้อรถคันใหม่มาเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ I bought a new car last month. I bought a new car last month. ลองแต่งเป็นประโยคคำถามให้ฝ้ายนิดนึงค่ะ อันนี้ไม่ง่ายนะ ลองถามฝ้ายว่าคุณซื้อมันมาเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ใช้ when ขึ้นหน้าถามอดีตมีคำอะไรนะ do หรือว่า did ดีนะคะ คุณซื้อมันมาเมื่อไหร่ พิมพ์คอมเมนต์เลยค่ะ When did you buy it? When did you buy it? คำที่เจ็ดค่ะคือคำว่า tell นะคะ ที่แปลว่าบอก ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกคุณเมื่อไหร่หรอ When did he tell you? When did he tell you? แบบนี้ใช้คำว่า did บ่งบอกถึงในอดีตใช่ไหมคะ เพราะเราคิดว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยน่าจะบอกคุณก็คือฝ่ายตรงข้ามในอดีตไปแล้ว เราเลยถามว่า when did he tell you? แต่ถ้าเกิดเราจะพูดว่าฉันบอกคุณไปเมื่อวานไง แบบนี้ก็ไม่ใช้คำว่า tell นะคะ เปลี่ยนเป็นช่องสองค่ะ เป็นคำว่า told. I told you yesterday. I told you yesterday. หรือฉันบอกคุณไปแล้ว I told you บอกไปแล้ว เห็นไหม I told you คำที่ แปด ค่ะ คือคำว่าโทรไปหาใครนะ เวลาเราใช้เราใช้คำว่า call แล้วก็ตามด้วยคนเลยนะคะ ไม่ต้องมี to มา ยกตัวอย่างเช่น ฉันโทรหาเขาทุกคืนเป็นกิจวัตรใช่ไหมคะ ก็ใช้ช่องหนึ่งเลย I call him every night. I call him every night. แต่ถ้าฝ้ายบอกว่าเขาโทรมาหาฉันเมื่อคืน ลองแต่งให้ฝ้ายค่ะ ใช้ verb ช่องสองคำว่า called called มีเสียง d dog ข้างหลังนะ ใครยังไม่ได้ดูการออกเสียง ed นะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านบนนะคะ อย่าลืมไปดูทบทวนกันด้วย อ่ะ แต่งประโยคให้นิดนึง เขาโทรมาหาฉันเมื่อคืนค่ะ He called me last night. He called me last night. คำที่ เก้า ค่ะ คือคำว่า see ค่ะ แปลว่าเห็นหรือว่าพบเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ฝ้ายถามเขาว่า คุณเห็นทิมเมื่อคืนหรือเปล่านะคะ ถามถึงอดีตอีกแล้วใช้ did นะ Did you see Tim last night? Did ไปแล้วนะคะ ก็ใช้ see ธรรมดาได้ Did you see Tim last night? ฉันเจอแฟนเก่าของคุณที่ห้างเมื่อวานนี้อ่ะ I saw your ex at the mall yesterday. I saw your ex at the mall yesterday. คำสุดท้ายค่ะต้องใช้แน่นอน เพราะคำนี้เราทำสามครั้งต่อวันกันเลยทีเดียวนะ ก็คือคำว่ากิน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า eat ต้องเสียงทอทหารด้านหลังชัดๆค่ะ eat เพื่อบอกว่าปกติฉันเป็นคนกินเนื้อวัวนะ I eat beef. I eat beef. ถามว่าปกติคุณกินเนื้อวัวไหมคะ Do you eat beef? Do you eat beef? ปกติคุณกินมื้อเย็นไหมคะ ถามเรื่องปกติ Do you eat dinner? Do you eat dinner? เห็นเขาผอมมาก ไม่มั่นใจกินมื้อเย็นบ้างไหมคะเนี่ย Do you eat dinner? แต่ถ้าเกิดจะบอกเรื่องในอดีตว่าฉันกินมื้อเย็นมาแล้วนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนจากคำว่า eat เป็น ate ate I ate dinner. I ate dinner. ฉันกินมื้อเย็นเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะถามเขาค่ะว่าคุณกินมื้อเย็นหรือยังนะคะ ก็ต้องย้อนไปถึงในอดีตใช่ไหมคะ แปลว่าต้องใช้คำว่า did โผล่เข้ามาช่วยนั่นเองนะ Did you eat dinner? Did you ไม่ ate แล้วพอ did ไปแล้ว Did you eat dinner? และนี่ก็คือ สิบ คำศัพท์นะคะ ที่เป็นกริยาที่ใช้พูดบ่อยมากๆในชีวิตประจำวันนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะถูกใจหลายๆคนที่เป็น beginner ที่ต้องการจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมไป subscribe ฝ้ายใน YouTube กันได้นะคะ เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย